สวัสดีครับ ยังอยู่กับ This War of Mine นะครับสำหรับ part ที่สามนี้ก็เริ่มต้นที่วันที่เก้านะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราไป ไปไหนวะ ไปโรงเรียน อ่า ไปโรงเรียนแล้วพบว่ามีคนเฝ้าอยู่เยอะมาก เราก็เลยแบบว่าหลบหลบออกมาครับ ได้ของติดมือมานิดเดียว เท่านั้น ตอนนี้ก็ โอ้ พอผมหิวมาก ก็พอไปกินข้าวก่อนเลยครับ ส่วนคนอื่น หิวธรรมดาก็ ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ อันนี้ประวัติลุง ลุงเหนื่อยก็ไปนอนซะ นะครับ ใครเหนื่อยก็นอนก่อนแล้วกัน ใครหิวก็ไป ถ้าหิวธรรมดาก็ทนทนหิวเอาครับ ช่วงนี้ ยากจนข้นแค้นนะครับ แล้วก็เหมือนพอยังบาดเจ็บอยู่ก็ให้ไปรักษาตัวก่อนนะครับ อ่ะพอ พันผ้าพันแผลเสร็จก็กลับมานอนได้ครับ เร็วๆ อย่าขยับบ่อยครับ เดี๋ยวแผลฉีกอีกนะครับ ดับอนาถ ข้าวของก็อาหารก็ไม่ค่อยมีครับ สร้างไม่ได้ ครับดูบ้าน เฮ้ย สร้างกีตาร์ได้ด้วย แต่ว่า ไม่น่าจะสร้างหรอกนะครับ ตอนนี้เปลืองของมากครับ สร้างกีตาร์ไว้ไว้เล่นแก้เครียดได้ครับ แต่ชีวิตตอนนี้คือถ้าสร้างกีตาร์อาจจะของหมดจนเครียดหนักกว่าเดิมนะครับ อ่ะ มีคนมาครับ เด็กมา อ่ะ ป้ารักเด็กไปเลยครับ อันนี้เกี่ยวกับแม่ครับ แม่ของเรา เราไม่สามารถหายามารักษาแม่ได้ ตอนนี้เธอป่วยหนักมาก ช่วยพาเธอไปโรงพยาบาลได้ไหม ไปเลย ป้าไปเลยป้า ป้ารักเด็กนะก็ไปเลย ครับ เราก็แบบทำดีบ้าง ทำดีบ้าง ช่วยช่วยเขาหน่อยนะครับ แต่จะโหดร้ายกับเขาเยอะ โอ้อาวุธเราตอนนี้มี เอ เค อยู่ กระบอกหนึ่งครับ กระสุนสองนัด ก็น่าจะพอป้องกันตัวได้หน่อยนึงนะครับ มาสร้างของเพิ่มดีกว่า เออ สร้างไม่ได้ ว่าจะสร้างกระสุนหรือว่าเหมือนกระสุนต้องอัปเกรด เวิร์กช็อปมากกว่านี้มั้งครับ แอนตันตื่นนะครับ พอลยังหลับอยู่ น่าจะ ได้รับบาดเจ็บครับ ก็ ก็คือยังไม่ตื่น คือถึงจะตื่นแล้วก็นอนรักษาแผลไป ก็ ตรงนี้สร้างของได้เยอะมาก เรายังไม่สร้างอะไรครับ เหมือน ไป จบวันเลยก่อน นะครับ ซาต้า ซาต้า หิว แอนตันก็ยังหิวอยู่นะครับ ก็พอลก็นอนไป พอลนี่บาดเจ็บ เอ๊ะ หรือว่า เฮ้ย เอาพอลไปโรงพยาบาล เอาพอลไปโรงพยาบาลดีกว่า ครับ มีโรงพยาบาล ให้พอลไปรักษาแผลรักษาตัวครับ เอ่อ เอาเลยเดี๋ยวพั่วไปแล้วกัน เผื่อมีอะไรให้ขุด ไป นะครับ เฮ้ย นี่ไงมาถึงก็ได้ของเด็ดเลยครับ อาหารกระป๋อง มันจะมีคนมีทหารเฝ้ายามอยู่ครับ อย่าสร้างปัญหาล่ะ ครับ ครับ ผมจะไม่ทำอะไรครับ นี่ครับ จะมีหมออยู่ ปึ๊บ อ่า นะครับ ถ้ามีแผลมาโรงพยาบาลสิ บอกว่า อ๋อ เขาบอกว่าเราไม่ได้ป่วยหนักพอนะครับ ไม่เป็นไร ส่วนหมอก็บอกว่า ถ้าเกิดมีอะไรบริจาคบริจาคก็บริจาคได้นะ แต่ว่าของรู้สึกว่าไม่น่าสนใจพอครับ แต่ว่าถ้าหมอไม่รับรักษางี้แปลว่าแผลของพอก็ตอนนี้ไม่หนักมากนะครับ ก็ถือว่าปล่อยไว้ได้ นี่เห็นเดินได้คล่องแล้วพอสมควรก็โอเคแล้วล่ะ มาอู้อาหารกระป๋องอีกแล้ว มาเก็บเก็บของให้หมด โอเคอ่ะ ส่วน เหมือนมีพยาบาลอยู่สองคนนะครับ พวกของในตู้นี่ก็คือว่าถ้าเรา ถ้าเราขโมยก็จะก็จะไม่ดีอ่ะ เออ ก็จะไม่ดีอ่ะนะครับ อือหือ ขโมยของโรงพยาบาลนี้ ดีไม่ดีถ้าแบบทหารเจอนี้โดนยิงกระบาลแตก โอเค มีอะไรไหม ของนี่ดูแบบน่าขโมยมากเลยนะ ตู้ให้เก็บของเยอะมาก แต่โรงพยาบาลนี้ไม่มีซากพังเลยเว้ย ก็ดี รู้สึกผิดแล้วเนี่ย เอาพวกมาทำไมเนี่ย เออ นะครับ เปิดประตู เฮ้ย เอ่อ อ่ะ ของ ของเต็มหมด มีอะไรให้หยิบยืม หยิบยืมได้ไหม ขอยืม ถ้านายบาดเจ็บให้มาหาเรา นะครับ บาดเจ็บอยู่ อุ๊ย เนื้อ เอาอะไรออกดี อ่ะ โอเค มีอะไรอีกบ้าง มีอะไรบ้าง ปึ๊บ ไม่น่าสนใจครับ ครับ อันนี้น่าจะมีคนป่วยนอนรอรักษาตัวอยู่นะครับ เอ้ย นั่งรอ นั่งรอหลักการรักษา ไม่เป็นไร กลับบ้านดีกว่า โอเค พอกลับมาแล้วนะครับ วันที่สิบ วันที่สิบของการเอาตัวรอดครับ อ่า ผมเจอของเยอะมาก เป็นไงบ้างเมื่อคืน เอาโดน โดน โจรปล้นจน ใช้กระสุนไปสองนัดครับ ผมรู้สึกเหมือนเรามีกระสุนอยู่สองนัด ใช้หมดเลยเลย โอเค ฉันคิดว่าเราน่าจะช่วยเธอได้นะครับ เธอดูหิวมากเลย ครับ ป้าอ้วนก็หิวแบบว่าหิวจัดแล้วตอนนี้ ให้ป้ากินข้าวก่อนแล้วกัน แล้วมีใครหิวอีกไหม อ่ะ พอ พอไปนอน อ่า แอนตัน เอาพอกินข้าวก่อน พอลนี่ถือเป็นตัวละครสำคัญมากนะครับ ในการสำรวจเพราะว่าเก็บของได้เยอะ แล้วก็วิ่งเร็ว นะครับ ส่วนแอนตันก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์ ป้าอ้วนนี่ก็ไม่มีประโยชน์เหมือนกัน คือเหล่าตัวละครไร้ประโยชน์นะครับ ที่แบบตายตายก็ไม่เสียดายเท่าไหร่ อืม สร้างอะไรดี อ่ะ ไว้ก่อน เกรดดูดิ อัปเกรดได้ไหม อัปเกรดได้ ป้าย อัพเลย อ่ะ สร้างมีดได้แล้วครับ สร้างมีดก่อน เนี่ยแหละ อาวุธ เราต้องการอาวุธครับ ไว้ป้องกันตัวก็ได้ ไว้บุกโจมตีใครก็ได้เหมือนกัน มีดนี่ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะครับ โอเค ขาดน้ำ ขาดน้ำเอาไงดี สร้างฟืนก่อนดอกหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เหมือนฟืนขาดอีกดอกหนึ่งแล้วก็ มา สร้าง สร้างตัวกรองน้ำครับ กรองน้ำ โอเค ไปเลย อีกนิดนึงป้า อ่ะ ใจเย็น อ่ะ โอเคมาแล้ว ครับ กดสร้างไปเลย ที่เหลือก็รอเวลา ป้าบ่นว่าเมื่อคืนนอนหลับ นอนไม่หลับเลยครับ นอนไม่หลับไม่ได้ โทนี่พอล เอ้ย เมื่อกี้ใครไปวะ พอลใช่ไหม พอลผมไม่ได้นอนนะ พอลไม่ไม่ด่าบ่นเลยเลย ป้าท้องร้องอีกแล้วครับ ป้านี่เน้นแต่กินเนี่ย กินกับนอนป่ะเนี่ยนะ ไหวไหมป้า ครับดูคนอื่นครับ เขาเป็นแผลออกไปเดินทางเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ป้านี้อะไร อยู่บ้าน โอ้ อ่ะ พอลตื่นแล้วครับ พอขึ้นไปก่อนแล้วกัน ส่วนป้าก็ อ่ะ ไปนอนซะ อยากนอนนะก็นอนไป โอเค กันน้ำเสร็จแล้วครับ อ่ะ ไปเลย สองจาน นะครับ คือพวกวัตถุดิบเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็พยายามทำให้ใช้ให้มันหมด เพราะว่า ถ้าเกิดเหลือ เรามันจะโดนขโมยได้นะครับ ถ้าโดนบุกมา อ่ะ พอก็อิ่มแล้วก็ไว้ก่อนแล้วกันให้คนอื่นกิน ครับ อ้าว จะหมดเวลาแล้ว เช็คข่าวแป๊บนึงครับ มีอะไรไหม ไม่มีข่าวเดิมนะครับ ข่าวเดิมทั้งนั้นเลย อ่า โอเค รีบกินเลยครับ จะจะดึกแล้วครับ ถึงเวลาออกเดินทางครับ ไป คืนนี้เราจะไปไหนดี ไปเซ็นทรัลสแควร์ดีกว่าครับ เซ็นทรัลสแควร์เนี่ย ถ้าเกิดเล่นบางรอบนะครับ มันจะกลายเป็น sniper injury ก็คือแบบ ลาน sniper แต่ว่าถ้าเกิด ไม่โดนยึดเนี่ย ก็จะเป็น เป็นเหมือนเป็นแบบเขาเรียกอะไร สถานที่แลกเปลี่ยนสินค้านะครับ ก็เอาอะไรไปดี เอาแฉลง เอาแฉลงไปก่อนเลยนะครับ เพราะเรายังไม่มีอะไรที่จะไปแลกเปลี่ยนกับเขาได้ครับ ก็ไว้เผื่องัดแงะชาวบ้านเขา เฮ้ย โอ้ นี่ครับ ของลืม ของลืม โอเคได้กระสุนสองนัดก็ถือว่าโอนะครับ นะครับ นี่ขึ้นแบบสัญลักษณ์ให้แลกเปลี่ยนมากอันนี้อุ้ยมีกีตาร์ให้แลกด้วยไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้มีสัญลักษณ์ สัญลักษณ์แบบ เสรีภาพ โอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งข้ามไปครับดูครับอันนี้อุ้ยมียา โอ้แต่เราไม่มีอะไรให้แลกเลยเนี่ย แล้วก็มาวันหลังดีกว่ามั้งเนี่ยที่นี่อุ้ยเอ้ยข้าวอื้อหือ น้ำด้วย แลกอะไรได้บ้าง ไม่ได้ไม่ได้ ไม่มีอะไรให้แลกเลยครับ จะแลก <laughs> แฉลงก็ ไม่โอ้โหแฉลงก็ยังไม่รอดครับ ไม่น่าจะแลกอะไรได้นะครับชีวิตนี้ แลกหมดตัวก็ไม่น่าจะผ่าน นะครับ โอเคเก็บเก็บเก็บเลิกเลิกเลิก เหมือนแบบว่าข้าวไอ้กับอาหารกระป๋องนี่จะใช้ของเยอะมากนะครับในการแลก นะครับ ไม่พอครับกระสุน แฉลงยังไม่พอเลยครับ ไปเลิกเลิกอย่าเลย อย่าเราอย่าทำการค้ากันเลยดีกว่า เฮ้ยบ้านคน เอาล็อกด้วยแม่ ล็อกทำไมอ่ะโอ้เลยเว้ย ขอสำรวจบ้านหน่อยก็ไม่ได้ ครับเรียกว่าอย่ากระโตกกระตากไปนะครับเราอยู่คนเยอะ อย่าทำอะไรที่มันแบบว่าเป็นจุดสนใจเดี๋ยวเราจะซวยเอานะครับวันหลัง สรุปเหมือนวันนี้จะแทบไม่ได้อะไรเลยนะเนี่ย เออ วันที่สิบนะครับ ไม่ได้อะไรเลยก็ได้ได้ของมาหน่อยนึงก็ได้พวกแบบวัสดุอุปกรณ์อุ้ย โจรแหกคุก อ่าเป็นไงบ้างมาดูซิว่าฉันได้อะไรมาบ้าง อ้าว ป้าป่วยครับ ป้าอ้วนป่วยซะงั้น ซาต้าหิวมากก็ซาต้ากินก่อนแล้วกันนะจ๊ะ ส่วนลุงลุงลุงก็เอายาเมื่อคืนก็ไปนอนพอไปนอนไป ส่วนป้ายาก็ไม่มีนะ ป้าก็ทำใจไว้นิดนึงแล้วกันนะ ถ้าป้าไม่หายป้าก็แค่ตายอ่ะ บ่นเรื่องกาแฟ นี่พนักไอไอ ไอคนผู้ประกาศข่าวนี่มันแบบ ไม่มีอะไรอะแบบ มีความสุขมากเหรอ ไม่มีอะไรจะรายงานแล้วบ่นเรื่องกาแฟเอาแล้วกันแบบกูอยากกินกาแฟ เออ ชีวิตดี อ่ะ เราต้องทำให้แน่ใจว่าเรามีอาหารพอสำหรับทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็หิวหมด ชีวิต สิ้นไร้หนทาง พอไปนอนไป ป้าก็นอนรักษาตัวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยให้ ให้ลุงมานอนทีหลัง แต่ว่าตอนนี้ยังไม่นอนก็ไปทำอะไรที่มันมีประโยชน์ก่อนไปลุง อ้าว มีคนแลกเปลี่ยนสินค้ามาครับ ไปเลย ไปเลย ดูซิวันนี้เราจะมีอะไรมาได้บ้างครับ อู้ กระป๋อง นะครับ กระป๋องแล้วก็น้ำ กระสุน อืม อ่ะ เอานี้ก่อน ก็แล้วก็แล้วก็อาหารกระป๋องครับ แลกอะไรดี เอา เอ เค แลก มันบอกว่าไม่สนใจซากปืนผม อ่า สนใจกีตาร์ครับ เอ เค ไม่โคตรไม่คุ้มอ่ะ ถ้าเอา เอ เค ไปแลก ใครเอา เอ เค ไปแลกมันต้องบ้าแน่ๆ มาแลก ก็ถือว่าเราเอา เนื้อ ไปแลกกระป๋องมานะครับ เพราะว่าถ้าเรากินเนื้อ ดิบก็ไม่อิ่ม ถ้าเราจะทำเนื้อก็ต้องใช้อุปกรณ์วัตถุดิบเยอะอะไรเงี้ย ก็เอาเนื้อแลกกระป๋องเลยแล้วกัน โอเค ไป กลับไปได้แล้ว ชิว นะครับ เราก็สูญเสียกีตาร์ไปแล้วเรียบร้อย ไม่เป็นไรเหมือน เดี๋ยวเราค่อยไปเดิน สยามไอสยามสแควร์ใช่ไหมอ๋อเซ็นทรัล เซ็นทรัลสแควร์นะครับ ดูว่ามีใครเอากีตาร์มาแลกอีกหรือเปล่า แต่ไปไปอีกทีหนึ่งก็คงไม่เหมือนเดิมครับ ไปทำกับข้าวกินกัน อ้าว พอตื่นครับ เอาลุงไปนอนต่อไป พอหิว พอหิว ซาต้ากำลังฟิต ดีเหลือเกิน เอ่อ เอาอะไรดีเนาะ มาจบวันเลยดีกว่าครับ วันนี้เราจะไปที่ ไหนดีอ่ะ เอาป้าไปนอนก่อน พอ พอหิว พอสำรวจ เอ่อ ไปไหนดี สเปอร์ เปอร์ไปมาแล้วบ้านยายนี่อย่าไปอีกเลยนะครับเดี๋ยวยายตาย โรงแรม อืม อ่ะไปโรงแรมดีกว่าครับ เอาประแจไปอันนึงแล้วกัน เออเอามีดไปด้วยเผื่อ ป้องกันตัวครับ นี่ครับโรงแรม มีคนอยู่ไหม โอ้โหมี โอ้ย โหมีโต๊ะวางสักแบบอยู่กลางห้องขนาดนั้น ผมว่าต้องมีคนแน่เลยว่ะ เฮ้ยผมเห็นเงาเฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรเคลื่อนไหว ส่องส่องก่อนส่องก่อน ไม่มีไม่มีห้อง ไป ครับเราจะได้อะไร โอ้อาหารกระป๋องมากระป๋องมากระป๋องมาก็ดีครับต้องการไม้ด้วยไม้ เก็บให้หมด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  อ่ะหมดเต็มเต็มกระเป๋าละ ซิปนี่ไงครับ เจอคนเฝ้ายามแล้ว ทหารมันยืนนิ่งเลยไม่ไปไหนเลยอุ้ยประตูข้างล่างก็เปิดแปลว่ามีคนอยู่เฮ้ย มันเดินมาทางนี้ป่ะเนี่ย หลบก่อนนะ อย่ามาทางนี้ ทางนี้ประตูปิดอีก หยุดมันหยุดเดินแล้วครับ ไงดีมันหลอกหลอกวะเนี่ยหลอกให้หลอกให้พอหลอกให้เราตายใจ ครับ ดูดิอ๋อเดินไปแล้วเดินไปแล้วใช่ไหม ใช่ไหม หยุดหันหน้ามาทางนี้ด้วย เปิดไปนี่โดนยิงโป้งแน่นอน อ้าวเฮ้ย โอ้ เตรียมมีดแล้วเมื่อกี้ เตรียมมีดแล้วถ้ามานี่คือใส่แน่นอนครับแต่ว่า โชคดีที่มันเดินไปทางอื่น โอเค หวาดเสียวเหลือเกิน ไป มีอะไรที่เราสามารถในห้องนี้เหมือนมีคนอยู่ครับ บึ๊บใครเนี่ย มันขังใครไว้หรือเปล่า อุ๊ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว ใจเย็นอย่าเพิ่งขึ้นมานะ ปิดประตูก่อนเพื่อความเนียนนะครับเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้ คือถ้าเราไม่เปิดประตูเอ้ยถ้าเราไม่ปิดประตูนี่มันจะรู้ว่าแบบเฮ้ยมีคนเข้ามา มันยืนเฝ้าด้วย อ่ะไปละ ได้เวลาจรดีครับ โอเคหลบหลบเลย บอกลาบ้านล้างห่างรักครับ ไม่ใช่โรงแรมละ <laughs> โรงแรม บอกลาโรงแรมครับ แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ โจร ยังคงชุกชุมอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็ อ้าวโดนบนโดนบุก เสียกระสุนไปสองนัดโอเคไม่เป็นไร สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่ายาวมากแล้ว ก็ไว้ต่อวันที่สิบสองในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ